สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หลายคนกำลังเจอเหมือนกัน นั่นคือ กับดักสงครามราคาทำไมการลดแลกแจกแถมถึงไม่ใช่ทางรอดในระยะยาว ขายดีแต่ไม่เหลือกำไร วันนี้เราอยู่กับคุณพีชผู้เชี่ยวชาญการยิงแอดที่จะมาช่วยอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆ สวัสดีค่ะคุณพีช
สวัสดีครับ ต้องบอกเลยว่าการลดราคาเป็นเหมือนทางลัดที่ขายออกไวจริง แต่เป็นทางลัดที่พาร้านเจ๊งได้ไวกว่าโตครับ เพราะต้นทุนทุกอย่างยังเท่าเดิม แต่กำไรต่อชิ้นลดลงทันที
หลายคนคิดว่าขายถูกนิดนึงก็คงไม่เป็นไร แต่สุดท้ายกลับต้องขายมากขึ้นหลายเท่า เพื่อให้ได้กำไรเท่าเดิม แบบนี้มันเหนื่อยทวีคูณเลยนะคะ
จริงครับ และที่หนักกว่านั้นคือ ลูกค้าที่ซื้อเพราะของถูกสุด มักไม่ภักดีเลย เขาไม่ได้สนใจแบรนด์ แต่สนใจว่าใครถูกสุดวันนี้ วันหน้ามีอีกร้านถูกกว่า 3 บาท เขาก็ไปทันทีทำให้เราต้องลดแข่งวนลูปไปเรื่อยๆ
แปลว่านอกจากกำไรบางลงแล้ว ยังทำร้ายภาพลักษณ์แบรนด์โดยไม่รู้ตัวด้วย
ใช่ครับ พอลดบ่อย ลูกค้าจะคิดว่าสินค้าต้องมีปัญหาแน่ ๆ หรือกำลังเคลียร์สต็อก ทั้งที่จริง ๆ บางร้านตั้งใจลดเพื่อดันยอดเฉย ๆ แต่ผลเสียกลับหนักกว่าได้
ถ้าไม่แข่งราคาแล้ว ควรโฟกัสอะไรคะสำหรับผู้ขายที่อยากอยู่รอดใน Lazada
4 เรื่องนี้สำคัญมากครับ 1. ทำจุดยืนสินค้าให้ชัด ต่างหรือดีกว่าใครอย่างไร 2. ทำหน้าสินค้าและภาพลักษณ์แบรนด์ให้สวยและน่าเชื่อถือ 3. ยิงแอดแบบมีโครงสร้าง โดยเฉพาะ Lazada Sponsor ให้เป็น 4. ดูแลประสบการณ์ลูกค้า สร้างลูกค้าซื้อซ้ำ เพราะลูกค้าประจำคือกำไรที่แท้จริงครับ
สรุปคือ ร้านที่อยู่รอดไม่ใช่ร้านที่ถูกที่สุด แต่เป็นร้านที่มีกำไรพอจะเอาไปพัฒนาร้านให้เติบโตต่อได้จริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ร้านที่มีจุดยืนชัด ทำแอดเป็น และสร้างคุณค่าให้ลูกค้า เขาสามารถขายแพงกว่าคู่แข่ง 10-20%ได้อย่างสบาย เพราะลูกค้าไม่ได้ซื้อแค่ราคา แต่ซื้อความมั่นใจและประสบการณ์ครับ
วันนี้ได้ความรู้แบบชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ ว่าทำไมสงครามราคาถึงไม่ใช่คำตอบสำหรับคนขายออนไลน์ค่ะ ขอบคุณคุณพีชผู้เชี่ยวชาญสอนยิงแอดโฆษณามาก ๆ นะคะ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ